สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมช่องปรวรรต_ชาแนลครับ มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง แม่หมูที่เพิ่น ใกล้จะคลอดนะครับ แต่ว่าเพิ่น ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาครับ ปัญหาเพิ่น คืออวัยวะเพศเพิ่น ใกล้จะคลอดแล้วแต่ว่า อวัยวะเพิ่นจะ บ่บวมใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ผมจะพาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ จะคลอดอีกบ่กี่มื้อแต่ว่า อวัยวะเพิ่นจะบ่ บวมใหญ่เหมือนจะคลอดลูกได้เลยนะครับ คิดว่าลูกต้องมี ปัญหาคือว่าน่าจะมีลูกตายหรือว่า จะเป็น ลูกเป็นมัมมี่นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาการเพิ่น ป่วยช่วง60กว่ามื้อครับ น่าจะมีส่วน เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งเต้านมครับ เต้านมเพิ่นก็บ่ตึงแบบ บ่ใหญ่ที่แบบ จะเหมาะสมกับการคลอดลูกนะครับ เพิ่นก็จะเป็นแม่สาวนำนะครับ สิมาเบิ่งกับแม่ที่คลอด พร้อมกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ แม่เพิ่นจะคลอดพร้อมกันนะครับเพราะว่าผสมมื้อเดียวกัน นมเพิ่นก็จะตั้งเต้าแหน่จักหน่อย มาเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นครับ นี่ครับ แต่ว่าแม่นี่เป็นแม่นางนะครับเคยผ่านการมีลูกมาแล้วแต่ว่า อวัยวะเพิ่นกำลังตึงบวมขึ้นซ้ำนี่ครับ แต่ว่า ตัวนี้เพิ่นจะบ่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าก็ เปรียบเทียบกันว่าระหว่าง ตัวดำกับตัวนี้นะครับ กลับมาเบิ่งตัวดำอีกทีนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เพิ่น แต่ผมสังเกตเบิ่ง การดิ้นของลูกเพิ่นก็จะบ่แห้งนะครับแต่ว่าผมสังเกตเบิ่งดีๆจะเห็นดิ้นอยู่ครับแต่ว่า ถ้าแม่นมีลูกก็จะบ่น่าจะดกนะครับ เพราะท้องน้อยแห้งครับ มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่12นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่12กำหนดคลอดเพิ่นวันที่20ครับ ก็เหลืออีกเวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ แต่ว่า ความน่าจะเป็นไปได้ถ้าเพิ่นคลอดได้ถือว่าโชคดีแล้วครับพี่น้อง อาการป่วยตอนนั้นเพิ่นจะบ่กินอาหารครับ แล้วก็ขาอ่อน จะบ่ค่อยมีแฮงที่จะลุกพยุงโตเจ้าของขึ้นได้นะครับ แต่ว่ารักษาหายแล้ว ผ่านมาเดือนกว่าแล้วครับ จนกำหนดคลอดเพิ่นแล้วครับ แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งใกล้ๆเพิ่นนะครับ ผมจะมาคลำท้องเพิ่นอยู่ทุกมื้ออยู่ครับ แต่ว่าในความรู้สึกผมคิดว่า ลูกเพิ่นดิ้นอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าจะบ่ดกนะครับ แต่ว่าถ้ารอดได้ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าวัคซีนอิหยังเฮาก็บ่ได้ลงแบบครบเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ ในความรู้สึกผมก็คิดว่าเพิ่นมีสิ่งมีชีวิตอยู่ครับ อยู่ข้างใน แต่ว่าถ้าเป็นหมูจะบ่กี่โตนะครับ แต่ว่าก็ถ้าลุ้นเบิ่งครับ ว่าวันที่ 20 เพิ่นจะคลอดได้บ่ เพิ่นเป็นแม่สาว วัคซีนพาโวเฮาก็บ่ได้ลงนะครับ แต่ว่าเบิ่งแม่อื่นๆก็ดีเบิดอยู่ครับ ต่อจากเพิ่นก็จะมีแม่นี่แหละครับ นี่ครับ ตัวนี้แม่ <laughs> เลือดร้อยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งชุดที่เพิ่นออกก่อนหน้านี้นะครับ ว่าลูกเพิ่นไปฮอดไสแล้ว นี่ครับ จากแม่นี่คลอดได้ 12 ตัวนะครับ บาดมันก็จะมีตัวหนึ่งที่บ่มีตูดนะครับ รูตูดเพิ่นจะบ่มี เพิ่นได้ตายแล้วครับ เสียไปตัวหนึ่งครับ เพราะว่าเฮาซอยชีวิตเพิ่นบ่ได้นะครับ มันก็เหลือ 11 ตัวครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวอยู่ครับ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับพี่น้อง อีกแม่หนึ่ง แม่นี่เพิ่นจะให้ลูกอยู่ 14 ตัวแล้วครับ 14 ตัว แล้วเพิ่นคลอดได้วันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 อากาศก็จะร้อนแน่มื้อนั้น แม่เพิ่นสิทับลูกนะครับ ทับตายไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง จะทับประมาณช่วงก้นแม่นะครับ อากาศร้อน จะทับตายอยู่ช่วงประมาณตี 4 ตี 5 แม่เพิ่นจะลุกกินน้ำนะครับ อยู่ช่วงบริเวณนั้น แต่ว่าลูกคลอดออกมาตอนแรกก็ สมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่ครับ อาจจะเป็นความเพลียของแม่นำแม่กับแม่ เก่าแน่ล่ะครับ คือเพิ่นอายุก็ค่อนข้างจะหลายแน่ครับ จากมื้อนั้นมาก็เพิ่นก็จะ ได้อายุประมาณ คลอดวันที่7เนาะครับ7มื้อนี้วันที่12 12ประมาณ5มื้อครับพี่น้อง เราก็ ลงธาตุเหล็กให้เพิ่น1ซีซีแล้วนะครับ อีก2วันเราก็จะลงอีก1ซีซีนะครับ ผมจะฉีด อยู่2ครั้งนะครับ จากแม่นี่ก็จะเป็น แม่สองสายคือเก่าครับ นี่ครับจะทับแบบนี้ครับพี่น้อง ถ้าลูกเพิ่นบ่แข็งแรงมันก็จะออกมาบ่ได้นะครับ แม่นี่ก็เป็นแม่สองสายครับให้ลูกเป็นสามสายเป็นสายขุนครับ ผสมพอดูหลอกครับ แต่ว่าท้องก็บ่ใหญ่เพิ่นแต่ว่าแม่นี่เพิ่นก็ให้ลูกบ่ค่อยดกเท่าที่ควรนะครับ อยู่ประมาณ8ถึง10ตัวนะครับ โดย คือท้องก่อนๆนะครับท้องก่อนเพิ่นก็จะได้10ตัวครับ แต่ลูกสมบูรณ์แข็งแรงดีครับแม่นี่ ผมจะให้มาเบิ่งสังเกตเบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง ลูกเพิ่นถ้าเป็นแม่ค่อนข้างจะอายุหลาย เฮาก็จะได้ให้อาหาร เพิ่นกินค่อนข้างจะหลายกว่าเก่านะครับคือว่ามันจะมีตัวสมบูรณ์แบบจั่งซี้นะครับ แล้วก็มีตัวสูบแหน่แบบจั่งซี้นะครับ ครับมันก็จะบ่เต็มแบบ สมบูรณ์เต็มที่คือแม่สาวสาวๆนะครับคือท้อง สองท้องสามท้องสี่ ท้องห้า ประมาณนี้ลูกจะให้ลูกสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ ความแข็งแรง ความใหญ่ ก็จะใหญ่ไวกว่า แม่ที่อายุหลายๆนะครับพี่น้อง คือแม่ที่อายุเพิ่น หลายแล้วเราต้องให้อาหาร จากเราเคยให้ 1.5 กิโลเราก็จะมาให้เป็น 2.5 กิโลอิหยังประมาณนี้นะครับคือว่า คือคนเฒ่าแล้วครับพี่น้องกินเพื่อ คนเฒ่ามีลูกเนาะครับลูกก็จะบ่สมบูรณ์แข็งแรงเท่าที่ควร นะครับเราต้อง ได้ฉีดยาบำรุงเพิ่นอยู่ตลอดคือว่าเอาวิตามินแหน่แล้วก็ ยาบำรุงให้เพิ่นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแม่นี่ก็ผมก็ ว่าจะปลดแล้วล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ลูก ได้หลายชุดแฮงแล้วครับ ลิโตนเพิ่นนำ ครับผมพี่น้องครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ มาลุ้นแม่ต่อไปว่าเขาจะให้ลูก ดกบ่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ